ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
ตากผ้า
ตากของใคร
ตากผ้าให้หนูน้อย ตากของน้องพอดีครับ ทำไม
หอมไหม
หืม
หอมไหม
หอม
แม่กับลูกใครหอมกว่ากัน
คน คนเขาซักเป็นเนาะก็หอมตัว
แม่กับลูกใครหอมกว่ากัน
ซักเองตากเอง
เหรอกล้าเนาะ
โอ้ ยอด
ยังไม่ตอบฉันเลยอ่ะ แม่กับลูกใครหอมกว่ากัน
ลูกหอมกว่า
เอ้าทำไมมันไม่ล็อก เอ อี อะไรนะ
อะไรพอดี พอดีจ้า โอ้ ตากผ้าให้น้องพอดี อากาศฝนฝนจะตกนะครับวันนี้ ชิวๆ
ตัดเอา ไปตัดคลิปเอา
ก็ได้เป็นห้อยเซน
ก็ลาวนี่ไง
เต็มแล้ว ขีบอะไรปะ
นี่คีบหนีบข้างล่างเอา
ว่าไงจ้าคนเก่ง
กินข้าวหมดเลยเธอ
อ่ะโอ้ ชีวิตวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ
นี่คือน้ำพักน้ำแรงที่
นับพักเลย
จากการทำงาน ที่ลงคลิปไม่ได้อวดนะครับ แต่เพื่อสร้างกำลังใจ <laughs>
เสร็จแล้วครับ